เอาอันนี้แนวทางลาวพัฒนา หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแนวทางของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ เด่น หนึ่ง สาม ห้า ครับ ปู่ให้เด่น หนึ่ง สาม ห้า ขอให้ท่านโชคดีครับ